ฟังสองวันนี้แสดงว่า
แต่มันเหมือนกับ
ฟังว่าแสดงว่าในครม.ไม่เคยได้คุยกันหารือกันจริงๆเลย
อืม
ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างท
ครับ
ครับ
อืม
ำก็ต่างคนต่างเสนอแล้วก็
อืม
ครับ
เหมือนกับว่า พูดไปก่อนแล้วไปแก้ตัวทีหลัง
อ่า
มันเป็นรูปแบบการบริหารประเทศที่มันแปลก
อืม
ครับ
ครับอืม
ๆซึ่งวันก่อน คนหนึ่งก็อยากจะไปกระตุ้นให้คนเอาเงินมาใช้
อืม
จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่
วันนี้มาคนมาแพรมบอกว่าทางนั้นขึ้นแวตเลยดีไหมจังหวะนี้
ขึ้นแวตอ่าอ่า ครับ
<coughs> ไอ้คนมีหน้าที่ตรงกลางจริงๆ
เออ
อืม
เลย ก็ไม่เห็นพูดมาไม่เห็นอธิบาย
ครับ อ่า
รับว่ากระทรวงการเขาบอกรับว่าเดี๋ยวจะไป
ใช่
พิจารณาดู
<laughs> ครับ
ไม่มีคัดท้ายไม่มีอะไร แล้วอย่างนี้ข้าราชการคนที่เขารู้เรื่องดีเขาก็จริงเอามือสู้ขีบมา
เออ อืม เออ
จริงไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นพอ
ใช่ใช่
เราลองเรียงดูนะ ผมว่ามันเกิดอาการแบบต่างคนต่างที่ว่า
อืม
กูแน่แล้วอย่างเงี้ยไม่ได้คุยกัน นะ
อืม
อย่างในเรื่องเงินออมเนี่ย
ครับ
คือเรื่องเงินออมเนี่ย ในมือเนี่ยบอกเอาตัวเลข 11% ว่ามันโกรธ
อืม
แล้วก็มาบอกว่าจริงๆโกรธแค่ 3% เป็นเบสก็พอแล้ว
ครับ
ก็น่าจะกระตุ้นเอาไว้อีก 8% เนี่ยมาใช้จ่ายบริโภคเพื่อกระตุ้น GDP 4%
อ่า
เนี่ยถ้าเกิดดึงเอาเครื่องคิดเลขออกเมื่อไหร่เนี่ยคิดไม่ออกเลย
ครับ
เห็นไหม
<laughs> อ่าฮะ
ถ้าจริงๆโดยปกติเอา 11% ลบ 3ก็ต้องเอาออกมา8
อืม ครับ
ไอ้8ไปปั่นเพื่อให้เกิด
เออ
GDP 4ใช่ไหม
อืมครับ เออ
ไม่มีเครื่องคิดเลขเขาจะคิดออกไหมนะพี่
ครับ
<laughs>
แต่ว่าเขาไม่ดูไส้ใน
ใช่ใช่
อ่าฮะ
คือถ้าจะเล่นเรื่องเงินออม
อืม
คุณต้องแยกกองเลย
ครับ
นะฮะ Data Analytics คุณมีอยู่ในมืออยู่แล้ว
อืม อืม
คนที่มีเงินฝากต่ำกว่าล้านหนึ่งเท่าไหร่
ครับ
แล้วมันโกรทเท่าไหร่
อืม
นะครับเขาคงโกรทอ่ะเขาอาจจะโกรทเก็บเงินฝากขึ้นมา
ใช่
10% เลยก็ได้ยิ่งดีนะอาจารย์ถูกไหม
อือฮึ ครับใช่
คนมีรายได้น้อยยิ่งเก็บเงินยิ่งดี
อ่าจะได้ safety สำหรับชีวิตเขา
นะถ้าเกิด แต่ข้อเท็จจริงมันอาจจะกลายเป็นคนที่มีเงินฝาก5
อ่าฮะ
ล้าน10 ล้านได้เยอะ
ใช่
เรา
ครับ
คือรายใหญ่
ไม่รู้
อืม
เป็นรายใหญ่ไงหรือเป็น
โตจากรายใหญ่รายเล็กไม่มีตังค์ครับ
ครับ
รายเล็กเราดูเราสัมผัสดูนะกระเป๋าแห้งหมดเลยนะ
ครับ อืม
ผมว่าหลายคนคงถามว่าไอ้ที่มึงบอกโกง
ครับ
11% เงินฝากใครวะ
อ่า ใช่
กูตรงไหนวะ
ใช่ เออ
แล้วพอมึงบอกให้กูเอาเงินไปใช้นะมันยิ่งเจ็บจับมากเลยกูจะกินยังไม่พอเลย
กูยังติดลบอยู่เลยเออ อ่าฮะ อืม ใช่
แล้วจะมาบอกให้เอาเงินฝากไปใช้เลย
เออ
ต้องแยก
ใช่
อ๋อ
เออครับ
จริงๆเนี่ยถ้าจะเอาเงินฝากมาใช้ก็ต้อง เอากองที่เขามีกำลังและมีเงินฝากเย็นๆ
อืม
เนี่ยอย่างอาจารย์อารักษ์เนี่ยพูดเนี่ย
อืม
คือกลุ่มนี้มีเงินพอเก็บ แต่คุณจะไปให้เขาออกมาใช้ต้องมีอะไรแรงจูงใจเขา
อืม ใช่ ก็อย่างอาจารย์รักษ์ก็บอกแล้ว
ไม่ใช่ไปขอร้องอาจารย์ครับ
อ่ะ
มาใช้หน่อยครับให้ GDP มันโตหน่อยครับ
อือฮะ อืม
มันก็จะเจอคำถามแบบเมื่อกี้ตอบไง
อืม ครับ
GDP ขึ้นแล้ว เราได้อะไร
แล้วกูได้อะไรกูได้อะไร
อืม ใช่
GDP โตแล้วกูได้อะไร
ดีนะเนี่ยอาจารย์ถามนำร่องเพราะมันมีคนถามแบบนี้เยอะ
อ่าฮะ
เอาไม่เชื่อลองถามคนดูสิ
อืม
อ่าฮะใช่
ลองถามดูนะ
แฟนๆลองตอบดูหน่อยนะครับ
อยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
ถ้า
อยากรู้ไหมคุณ
ช่วยกันเอาเงินทุบกระปุกเออ
เอาเงินออกมาใช้แล้วคุณได้อะไรคุณช่วยตอบแทนท่านรองหน่อยสิ
ครับ เออครับเออช่วยตอบ
เดี๋ยวได้คำตอบดีๆ
ผ่านพวกเราไปถึงตัวรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีหน่อย
ถ้ามีคนดูตอบดีๆนะตอบโดนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์อารักษ์ไปกดเงินใช้เลย
นะครับ อือฮึ ครับ
อืมใช่ครับ
<laughs> ครับเออ
ทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งคือมันก็เกิดคำถามต่อว่าเฮ้ย
อือฮึ
เราจะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็มาพูดเรื่องแวตทำไม
อืม
อืม
มันขัดกันชัดๆจริงไหม
ครับใช่
ก่อนพูดเรื่องแวตเนี่ยนะซึ่งคนจะพูดเรื่องแวตโดยเฉพาะ
ใช่
คุยในที่ประชุมซึ่งมันมีจิ้งจกตุ๊กแกเยอะนะ
ใช่ใช่มีจิ้งจกเยอะ
อืม อืม
เฮ้ยมึงจะคุยเรื่องพวกนี้มึงต้องไปคุยนอกรอบนะ
ครับ
<laughs>
<laughs> ใช่
จริงไหมจะพี่ว่าไหมพี่บวยว่าไหม
เออ ครับ
ครับ
ใช่ครับ
อ้าว
ใช่
กลายเป็นว่าข่าว
มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก
อืม
กลายเป็นว่าข่าวออกมาหัวโต๊ะดัน
เออ ครับ
เอาด้วย
<laughs>
อวยเลยคันนี้เขาก็คิดว่าเป็นจริงสิครับ
เออ
ครับ
ครับอืม
อันนี้ก่อนจะไปพูดเรื่องแวตซึ่งมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟละเอียดอ่อนมากเนี่ย
ครับ
ไปพูดเรื่องการเก็บภาษีที่ดินที่ละเว้นไว้ก่อนเนี่ยเอาไหม
อืม ครับ
ทำไมคุณเลยมีที่บานเลยไม่โดนนะ
อ่า
อืม
อ่า
แล้วไปผ่อนปลนทำไม
อืม
ครับ
ถ้าจะผ่อนปลนก็ต้องผ่อนปลนคนมีที่ดิน20ไร่ลงสิ
อืม
ครับ
อืมอ่าฮะ
หรือเกษตรกรขึ้นทะเบียนจริงๆอย่าไปยุ่งเขา
ใช่ อืม
อย่างเงี้ยคุณไปจับนี้ก่อนก็โอเคนะ
ครับใช่
หรือจะไปตามธุรกิจ ที่เขาเรียกว่าธุรกิจสีเทาเงี้ย
อืม ฮะ
ไอ้หวยบนดินหวยใต้ดินไอ้ที่ขายเกินราคาเนี่ยครับ
ครับ
ครับ อืม
ยอมแพ้ไปแล้วมั้งสลากเกินราคา
หวยออนไลน์ก็เลยพนันออนไลน์
อืม ครับ
ครับ
อะไรต่างๆที่มันเป็นพวกสีเทา
เออ
เนี่ยคุณไม่ไปตามตรงนั้นให้เต็มแม็กเต็มที่เต็มหน่วยไปก่อน
อืม
ต้องทำให้ตรงนั้นให้ประชาชนเขาเห็นก่อน
ครับ อ่าฮะ